สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ กินเยอะนะคะ เรียกว่ากินทานอะไรอร่อยไปหมดนะคะเจ็ดดาบนะคะ มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ มักจะหมดไปกับเขาเรียกว่าความอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่นะคะนะก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยนะคะ เรื่องการเงินนะคะสี่เหรียญต้องรู้จักคุณค่าของการเงินนะคะ บางคนการเงินช่วงนี้อาจจะตึงมือไปบ้างนะคะ แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการนะคะ คุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับความสวยความงามเสริมเติมแต่งนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมช่วงนี้นะคะ หรือเดินตามห้างช้อปปิ้งนะคะนะกินทานอาหารอร่อยๆนะคะ อย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมก็เรียกว่าการเงินมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะณวันนี้นะคะก็เรียกว่า โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์ หรือว่างานทางด้านประเภทบริการด้านร้านอาหารนะคะนะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนปกปิดเรื่องการเงินแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินนะคะ หรือบางคนก็แอบมีคนแอบคุยนะคะ แอบส่องแอบมองใครที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะนะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคนรักของเรานะคะส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วย หรือใครบางคนแอบ เป็นเบอร์สองของใครอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ จะได้จากความฝันนะคะ เอาความฝันมาตีเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่24มีเลข1742นะคะ1742นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ โอ้คนวันจันทร์ดวงดี10เหรียญนะคะช่วงนี้นะคะการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีใครรอคอยการเงินอยู่นะคะมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะการค้าการขายนะคะจะมียอดเงินเข้ามามีเม็ดเงินเข้ามามีงานใหญ่เข้ามานะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะจะได้ดีนะคะ ราชินีดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะการงานรับผิดชอบดีมากนะคะเขาเรียกว่า แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์ทำได้ดีนะคะ2เหรียญหรือใครบางคนกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้เงินมาก็มีรายจ่ายที่รออยู่นะคะแต่ยังไงเราก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามาให้ได้ใช้ได้จ่ายนะคะบางคนก็เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะแฮงแมนนะคะนะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะรายจ่ายที่รออยู่นะคะเต็มไปหมดแต่ยังไงเราก็ เอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะระวังเกี่ยวข้องกับ โรคกรรมพันธุ์นะคะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้บางคนปวดเข่านะคะนะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหรืออยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะบางคนไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0 0 2 2นะคะ0022นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคาร9ถ้วยนะคะอาหารการกิน อุดมสมบูรณ์นะคะ นะช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะนะคำพูดการคุยการเจรจาจะประสบผลสำเร็จนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะบางคนมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้นะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางหาเรานะคะโดยเฉพาะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาติอยู่แล้วนะคะนะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนรักเดินทางมาหาเรานะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะนะการงานนะคะงานหนักงานเหนื่อยวันช่วงนี้คนวันอังคารไม่กลัวอาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาให้เราต้องแก้ไขปัญหานะคะแต่เราสู้ได้อยู่แล้วนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ นะก็ให้มองหาผู้ใหญ่เป็นหลักจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้คนวันอังคารต้องระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะข้อมือนะคะนะปวดข้อมือนิ้วล็อกบางคนก็ปวดหัวไมเกรนนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้เขาเรียกว่าคนที่มี power ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข9481นะคะ9481นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธ โหคนวันพุธขึ้น Tower เลยนะคะเครียดนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่าปัญหาหลายๆอย่างนะคะบางคนเพิ่งจะผ่านปัญหามาหมาดๆหรือว่า มี Tower ขึ้นมานะคะเราต้องช่วงนี้ยังไงก็ต้องไม่ประมาทนะคะอุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็ต้องไม่ประมาทบางคนนะคะเครียดเรื่องการงานหรือว่าเครียดเรื่องการเงินนะคะในช่วงนี้นะคะสามไม้เท้านะคะ บางคนทำงานควบคู่นะคะช่วงนี้2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะ The Empress นะคะช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดหรือว่ามีปัญหาสิ่งใดนะคะให้มองหาผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือเพื่อนก็ได้นะคะนะยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะช่วงนี้จะได้เจอเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีนะคะหรือเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะให้ความเขาเรียกว่าช่วยเหลือสนับสนุนถ้าเป็นคุณผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณ แม่หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะนะความเครียดเข้ามานะคะบางคนโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะเราต้องไม่ประมาทขึ้น Tower มันมีบางสิ่งบางอย่างให้เราต้องตกอกตกใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ได้บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะนะมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะฝากท้องฝากครรภ์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะจะมีคนเข้ามาเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข6303นะคะ6303นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะเขาเรียกว่าจินตนาการนะคะอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากทำสิ่งที่เราเองวาดฝันไว้นะคะหนึ่งดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะต้องลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะคะเราก็อย่ามัวแต่จินตนาการอย่ามัวแต่ฝันนะคะหนึ่งดาบการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนก็อาจจะ มีโอกาสเดินทางนะคะได้ด้วยเหมือนกันสามดาบช่วงนี้ต้องระวังคำพูดนะคะ นะคำพูดของเรานะคะความรู้สึกนะคะนะพูดแรงนะคะนะพูดทำให้คน ฟังปวดใจได้ด้วยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะการงานยังมีความมั่นคงอยู่นะคะธุรกิจส่วนตัวยังไปได้ยังเก็บตลาดได้โดยเฉพาะงานทางด้านประเภท ธุรกิจเล็กๆนะคะเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารโชห่วยบางคนเปิดเป็น บ้านเป็นออฟฟิศนะคะก็ได้นะคะเรียกว่ายังมีความมั่นคงนะคะการเงินช่วงนี้นะคะ รายจ่ายเยอะแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะความรักนะคะ นะของคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าบางคนนะคะยังไม่โฟกัสนะคะเจ็ดถ้วยก็เรียกว่ายังเลือกได้ก็ยังเลือกอยู่นะคะคนนั้นก็ยังไม่ถูกใจคนนี้ก็ยังไม่ถูกใจก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆนะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข7134นะคะ7134นะคะ คนวันศุกร์นะคะ5เหรียญคนศุกร์ช่วงนี้การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะรออยู่หน้าประตูนะคะค่าโน่นค่านี่ค่านั่นหรือบางคนเรียกว่ามีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะ นะก็เรียกว่ารายจ่ายเงินก้อนใหญ่ที่รออยู่ได้ด้วยนะคะ10ถ้วยมักจะหมดไปกับครอบครัวนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เรารักนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะนะ10ถ้วยเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะในครอบครัวอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ The Emperor นะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะนะช่วงนี้มีโอกาสเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเกี่ยวข้องกับ สัญญานะคะบางสิ่งบางอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ราชินีดาบนะคะด้านของการงานคนวันศุกร์นะคะรับผิดชอบดีมากหรือใครนะคะที่กำลังก็เรียกว่าการ สอบการแข่งขันนะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการหรือการเมืองท้องถิ่นนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะก็เรียกว่าจะมีชัยชนะนะคะนะข่าวดีเกี่ยวข้องกับด้านของการงานหรือบางคนก็มีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะที่ตัวเองทำอยู่นะคะ บางคนผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ หรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้หรือบางคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี power ก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภได้เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข5040นะคะ5040นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์นะคะ The World นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะช่วงนี้ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหรือการเดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะบางคนขึ้นเหนือลงใต้เรื่องของการงานนะคะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ นะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หนึ่งดาบนะคะการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะเจ้าชายไม้เท้าช่วงนี้คนวันเสาร์มีดวงเดินทางค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะคะการทำวีซ่าหรือบางคนก็น้องๆหนูๆนะคะเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยขยันกระตือรือร้นนะคะสองเหรียญนะคะการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะแต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะเป็นบางคนเป็นได้ต่างชาตินะคะ หรือบางคนก็เรียกว่า คนอายุน้อยนะคะอาจจะเข้ามาในชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเจ้าชายไม้เท้านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข1102นะคะ1102นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ